สวัสดีครับนะ
ดังพูดดัง
สวัสดีครับ วันนี้จะมีสตรอเบอรี่
ใครซื้อมาฝากครับ
มามี
โอ้ มีลูกทั้งลูกเหิมลูกบ่เหิมเลย นะ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้
อยากกินอีกไหม
ขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับ
อยากกินอีกไหมครับ
ก็คิดโดนแต่แบบ
เอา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 
อยากกินอีกไหมครับ
อุ้ยแมงวันเยอะมากเลยมันมาตอมส้มตำ
ข้าไปกิน ตอบบ่ได้
มาครับสตรอเบอรี่เมื่อนึงหิวมาฝากตะเกาหลี
ภาษาอังกฤษสตรอเบอรี่ว่า
สตรอเบอรี่
ว้าว
strawberry
โอ้
very good
ตอนหนูหน่อยๆอายุส่ำนี้ยังเฮ็ดหยังอยู่
สำเนียงได้สำเนียงได้
Eating Ninja you like strawberry
พอแล้วพอแล้วนั่น อย่าไปกินตัวนั้นอย่าไปกิน
you like
กินเมื่อไหร่ได้แต่ปลูกใบมันอ่ะ
ว้าย กินฮอดใบอ้าวบ้าบานเนี่ย
กัดกัด
ทุกคนมากินกับน้องนะครับ
เสียดายนะ
เอ้ยพ่อ
โอเค
กินใบมันอ่ะ
ปิดคลิปหน่อย บ๊ายบาย
ฝากติดตามไว้ลูกปิดคลิปหน่อยเร็ว
ครับ
เออ
บ๊ายบาย
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง
ฝากฝาก กด subscribe ด้วยนะครับ
โอ้ยแจ็คแมนเฮ็ดหยัง โอ้ยทั้งตบแมงวัน โอเค ตบแมงวันนี่แหละ
กด subscribe ด้วยลูก
กด subscribe ด้วย
ไว้ต้องจะไม่มีลอง
แม่งวันอะไร
ต้องจะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ